หยุดรับเชื้อลบให้ทำแบบนี้ ในทุกๆวันนะคะ เราเจอพลังงานลบเนี่ยค่ะรายล้อมรอบตัวเรานะคะ หน้าที่ของเรานะคะก็คือการต้องสร้างภูมิต้านทานใจนะคะ ให้แข็งแกร่งและแข็งแรงมากพอ ซึ่งพลังงานลบหลาย ๆ เหล่านี้นะคะ จะทำอะไรเราไม่ได้เลย และการที่เราจะสร้างภูมิต้านทานทางด้านจิตใจขึ้นมาได้นะคะ เราเองนะคะเราจะต้องเป็นคนที่คิดบวกสุดๆนะคะ และการที่เราจะคิดบวกได้นะคะ เราต้องพาตัวเองนะคะ มารับพลังงานนะคะ จากครูจากโค้ชนะคะ หลาย ๆ ท่านนะคะ ซึ่งออกมาให้พลังงานดีๆ กับทุกๆคนนะคะ หน้าที่เรานะคะ เราต้องมารับพลังงานนี้ในทุกๆวันนะคะ เราสามารถรับพลังงานดีๆ เหล่านี้ได้ตลอดเวลานะคะ ทุกๆ ครั้งที่เรารู้สึกแย่เรารู้สึกว่าเราติดเชื้อพลังงานลบมาแล้ว เราก็พาตัวเองนะคะ มารับพลังงาน ซึ่งจะเป็นครูจะเป็นโค้ชคนไหนนะคะ อยู่ที่เราเลยนะคะว่าเราฟังครูโค้ชคนไหนแล้ว เรารู้สึกว่าเรามีพลังงานและเรามีความสุขนะคะ ครูเอมิลี่นะคะ ก็เป็นคนหนึ่งที่สามารถที่จะส่งพลังงานดีๆ ให้กับทุกคนได้ค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ เราจะหยุดเชื้อลบได้โดยการสร้างภูมิต้านทานให้กับตัวเรา และจะทำให้เรานะคะ มีความสุขและก็มีชีวิตที่ขาขึ้นตลอดกาลค่ะ